เพราะคุณกำลังจะมี คน เข้ามาจีบคนนั้น
เดี๋ยวนี้
อ่าคนนั้นคนนั้นคือใคร
คนนั้นตรงสเปคคนเลยค่ะ
ว้าว
ต้องถามว่าสเปคน้องออมเป็นยังไงคะ
สเปคน้องออมเป็นแบบไหนครับ
ตรงสเปคน้องออมเลยนะคะ
อ่า
พี่หลิงหลิงรู้อยู่แล้วออมเคยบอกพี่หลิงหลิงไปแล้ว
อ่า
หรอ
จริง
สเปคเป็นแบบไหนครับ
จะตี๋ก็ได้จะหมวยก็ได้ตัวขาว
อ๋อ
ไม่เราก็ดูที่นิสัยแหละสุดท้ายอะหน้าตาอะไรเราก็ไม่สนใจหรอกถูกไหมล่ะ
เออ ครับ
แน่นอน ใช่ ชอบคนนิสัยดี
อยู่เฉยๆก็น่ารัก เธอทำได้ยังไงนะ ยิ้มเบาๆก็อยากรู้ใจ อยากรู้จักตัวฉันคงอยู่เฉยๆไม่ได้แล้ว Would you please be mine ขอเป็นแฟนเธอเลยได้เปล่า ได้หรือเปล่าเปลี่ยน status แล้วเธอไว้แล้วเลย สายตาที่มองจะทำให้ฉันแทบละลาย แค่เพียงเธอยิ้มดึงมนต์สะกดให้หวั่นไหวใช้คำว่าน่ารักทำได้เปลืองเกินไป หากใครไว้ไปก่อน คนที่นี้โดนตรง พยายามจะไม่คิดไปไกล แต่ก็ห้ามไม่ได้สักที ยิ่งนี้ยิ่งคิดถึงเธอมากทุกที อยู่เฉยๆก็น่ารัก เธอทำได้ยังไงนะ แค่อยู่เฉยๆทำไมน่ารักจัง